ผลไม้สีเหลืองที่ปอกง่ายๆอ่ะ
กล้วย
ถูก แอปธนาคารสีเหลืองที่ใช้ง่ายอ่ะ
ชื่อจังหวัดในภาคกลางชื่อจังหวัดในภาคกลาง
ลพบุรีเหรอ
ไม่ใช่จะไปดูลิงหรือไง
สุโขทัย
จะย้อนไปสมัยพ่อขุนรามเหรอ
อยุธยา
อะไรอะไรขอขอชื่อเต็มๆอยุธยาอะไร
กรุงศรีอยุธยา
ใช่
อ๋อแอปธนาคารสีเหลืองที่สามารถทำธุรกรรมการเงินได้อย่างสะดวกง่ายภายในแอปเดียว
เออ
กรุงศรีแอป
เค เอ็ม เอ กรุงศรีแอป ครบ สะดวก ปลอดภัย ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ จะจองตั๋วหนังก็สะดวก รวดเร็ว ไม่ต้องต่อคิว โรงภาพยนตร์ IMAX ที่สุดของโรงภาพยนตร์ จอใหญ่มหึมา เต็มตา ใช้ชีวิตง่าย สไตล์กรุงศรี